สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ทรายมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะ ก่อนที่เราจะยืดผมถาวรนะคะ ทุกครั้งถ้าเราเจอผมคุณลูกค้าที่มีการแห้งนะคะ หรือมีการแตกปลายนะคะ หรือผ่านการทำเคมีซับซ้อนมานะคะ แนะนำนะคะให้ใช้ตัว Super Treatment Keratin เบอร์สองนะคะ ฟื้นฟูสภาพผมก่อนทำเคมีทุกครั้ง จะช่วยให้ผมแข็งแรงจากการทำเคมีและทำเคมีต่อได้ค่ะ อ่า นี่นะคะ ก่อนที่เราจะยืดผมทุกครั้งนะคะ เราจะต้องฟื้นฟูสภาพผมของคุณลูกค้าก่อนนะคะ หลังจากที่เช็คสภาพผมแล้วนะคะว่าผมค่อนข้างที่จะกรอบนะคะ หยิบโคนนะคะ เราก็จะมาฟื้นฟูเติมเต็มโปรตีนเข้าสู่เส้นผมก่อนที่เราจะลงน้ำยายืดนะคะ อ่า นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ สาวๆหลายท่านนะคะ ถามอาจารย์ทรายเข้ามาเยอะมากเลยว่า อาจารย์ทรายขายืดยังไงไม่ให้โคนหักนะคะ อ่า นี้ดูนะ ในกรณีที่หนีบผมสำคัญมากนะ ถ้าเราหนีบแบบนี้นะคะ มันจะส่งผลให้โคนหักนะคะ ซึ่งในการที่เราทำงาน หรือในการหลังจากที่ลูกค้ายืดไปแล้วนะคะ มันจะเกิดผลให้โคนผมลูกค้าหัก เทคนิคการหลีกเลี่ยงไม่ให้ผมหักนะคะ ให้เรายกองศาค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะคะ อ่า ทำแบบนี้นะคะ รับประกันค่ะว่าผมจะไม่หักนะคะ โอเคค่ะ อ่า นี่ขั้นตอนการโกกล็อกแล้วนะคะ ช่างปิ๊กทำไมถึงต้องลงแต่โคนคะ
ในกรณีนี้นะคะเราทำการยืดเฉพาะโคนนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงปลายผมเราก็จะต้องเว้นเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดการเคมีทับซ้อน ปลายผมอาจจะเสียหรือแห้งหรือช็อตได้ค่ะ
ค่ะ อ่าว้าย อันนี้เป็นเทคนิคดีๆนะคะ สำหรับช่างทุกท่านนะคะ นำเก็บเทคนิคนี้นำกลับไปใช้นะคะ เพราะว่าในกรณีที่อย่างที่ช่างปิ๊กพูดนะคะ ว่าเราโกรกเฉพาะโคนนะคะ ถ้าเราลงไปเลยมันอาจจะทำให้เคมีซับซ้อนอาจจะเสียได้นะคะ มิฉะนั้นปลายเราสามารถลงขั้นตอนสุดท้ายได้ใช่ไหมคะ หลังจากที่เราลงทิ้งระยะโคนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับการยืดนะคะ นี่คือผลงานการเป่านะคะ เราไม่ได้ไดหนีบใดๆทั้งสิ้นนะคะ เห็นไหมคะ ผลลัพธ์จากการยืดนะคะ เทคนิคเฉพาะทางร้านนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการยืดถาวรนะคะ พร้อมบำรุงสูตรเข้มข้นของทางร้านนะคะ อันนี้หลังจากที่เรายืดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราไม่ได้ไดหนีบนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เรายืดเสร็จแล้วพร้อมบำรุงเห็นไหมคะ จะได้ผมเงาดุจแพรใหม่เลยนะคะ